พี่ต่อ ตั้งแต่พี่ต่อคุยกับผู้หญิงมาเนี่ย เคยมีผู้หญิงคนไหนไม่ชวนพี่นั่งโต๊ะป่ะ
ก็มีนะ
มีด้วยเหรอ
เอามีดิไม่ชวนพี่นั่งโต๊ะแต่ชวนพี่ไปห้องเลย
ลูกศิษย์ขอคารวะอาจารย์ครับ
โอ้นี่จะบ้าวะไอ้ขั้นเทพมันก็ต้องมีบ้างแหละเว้ยเพราะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีสเปคเดียวกันหมด คือถ้าผู้หญิงทุกคนมีสเปคผู้ชายแบบเดียวกันเนี่ย ไม่น้องก็พี่เนี่ยแหละต้องเป็นฝ่ายปวดหัวตายเลยว่าไหม
จริงจริงพี่
อ้าวมะเหมียวยังไม่มาเหรอคะ
ยังครับ
แอปเปิลครับ อยาก test ไวน์อะไรไหม
อ๋อพอดีแอปเปิลไม่ชอบดื่มไวน์อะค่ะแต่มะเหมียวก็ชอบนะ
อ๋อเหรอ
มะเหมียวเขาเลยอยากให้แอปเปิลลองดื่มดู
เห็นพับ
มะเหมียว พี่ต่อเขาอยากให้เธอลอง test ไวน์ดูนะว่าเธอชอบหรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ
จวบ
ครับ ให้ไวให้ไว
พอละ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
มะเหมียวชอบดื่มไวน์เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ต่อล่ะคะชอบไวน์หรือวิสกี้
ไวน์ครับ แอปเปิลเหรอครับ ไวน์หรือว่าวิสกี้
วิสกี้ค่ะ
เหรอ เหมือนเราเลยขั้นเทพ ชอบวิสกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ฮัทช่อเต็ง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 
พอดีเป๊ะ